บ้าน พุทธิพงษ์ไล่ไล่จักโมงจ้า พุทธิพงษ์ไล่เวลาจักโมง เวลา แง่เสาก็ได้ อำเภอโป่งน้ำร้อน ลูกยายไปอยู่ อยู่ค้าขายหรือแม่นทำสวน กินน้ำเย็นๆกันก่อนยายเสากินเผื่อเด้อ รักเดียวรักใจเดียวกำลังรับชม พิมพ์ผ่านเลียวไปหมดแล้วหรือยัง ข่อยน้องพ่อใหญ่หวด คนจันทน์ โอม จ้ายายเสาก็จำ สถิธรตอบกลับ ใช่ไหม หรือว่าหลง <laughs> พิษโลกแล้ว ไปมาไกลมาไกลก็ทักทายกันได้นะจ้า พ่อใหญ่ จักพี่น้องเพิ่นมีจักคนเนาะอาตายก็ได้ก็ได้ไปตะโดนแล้ว สวนกันอีกบ่ สองทุ่มหรือสามทุ่มสองทุ่มไปหาสาม กลุ่มเดียวกันนี่ล่ะ ถ้ามาก็แวะมาเล่นนำ ป้าก็ได้ ก็บ่ได้ไปนั่งบ่ได้ไปคุยกับไผเลย <laughs> ไปรีบไปไวมาไวคัก ก็สิมีเขาก็สิปลูกเงาะปลูกผลไม้หลายอยู่ติซั้นน่ะ ได้เอาขึ้นไป อืม นำพุทธิพงษ์บ่ <laughs> ข้อยก็อยู่บ้านหนองตาดคือ โทรเฟซมานี่แหละ อันเดี๋ยว เป็นตาเหิง พุทธิพงษ์กลุ่มเดียวกันนี่ล่ะ ถ้ามาก็แวะมาเล่นนำป้าก็ได้ ไปแล้วบ่ ทักทายเด้อ ใหม่มอสุวรรณตอนนี้ ไปให้ยายเสาขอบคุณหลายๆจ้า สสิธรจันโบลากำลัง โอ้อันคือฮอดบ้านหนองตาดมา ใหม่มอสุวรรณอยู่บ้านใดบัด ซอยแถวเขาระยาแถว น้ำจันทน์ แล่นไปหาซื้อขี้ยาง รูปโปรไฟล์แก เป็นแดงๆ ญาติญาติ อ๋อหมู่กัน หมู่กันกับสมหมายมอสุวรรณ อืมพุทธิพงษ์เพิ่นจำได้อยู่แต่ อ๋อหมู่กัน หมู่กันกับสมหมายมอสุวรรณ อืมพุทธิพงษ์เพิ่นจำได้อยู่แต่ พุทธิพงษ์ลุลวงศ์จำ ได้บ่ <laughs> น้าเตี้ยเพิ่นว่า เดี๋ยว บ่อยากเข้าจันทร์ แม่เขาไปเพิ่นกับ สวัสดีค่ะอาเสา วุฒิพงษ์ลุลวงศ์จ้า โอ้เย็นจริงๆง่ายเสานี่ ขอบคุณมากมาย ทักทายทุก ท่านครับพุทธิพงศ์ สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม อ้อ ได้อะไรทานตอนเที่ยงกันเนาะเพื่อนเพื่อนทุกคน เพื่อนเพื่อนที่อีเตอร์ เขาเหมาสองชั่วโมงเลยนะเนี่ยยายเสาว่างช่วงเนี้ย <laughs> ถามข้าวถามข้าวแน่ แค่โทรศัพท์นี่ละ เขาไร่ยา เขาไร่ยามันก็อยู่ค้าขายหรือแม่นทำสวน พวกอาสายเพิ่นก็สบายแล้วนะ สองเฒ่านะ ฮอดปัจจุบันนี้พ่อกับแม่ยังยังอยู่กันครบอยู่บ่จ้า